พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 27-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วประมาณ 10-25 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน